Millions of followers. We gonna make that the whole fucking time.
I mean, not everybody knows who you are.
It doesn't matter. I have fifty-eight million followers.
ถ้าต้องพูดถึง TikToker ที่มีชื่อเสียงพุ่งแรงแบบจรวดในเวลาไม่กี่ปี แต่กลับต้องตกจากบัลลังก์เพราะพฤติกรรมที่เกินควบคุม หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้น IcyWyatt TikToker หนุ่มในคราบผู้หญิงที่มีผู้ติดตามนับล้านคน สร้างเอกลักษณ์ด้วยการทำคอนเทนต์โพสต์ชีวิตหรูหราหมาเห่า แต่จุดจบของเขากลับต้องไปอยู่ในคุก มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงกัน และเพราะอะไรเขาถึงกลายเป็นที่พูดถึงได้ ถ้าพร้อมกันแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat และผมเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเองครับ IcyWyatt หรือชื่อจริงว่า Wyatt Yeager เริ่มมีชื่อเสียงบนแอป TikTok ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ โดยโพสต์วิดีโอสั้นในแนวลิปซิงค์ไลฟ์สไตล์และเนื้อหาทั่วไปในชีวิตประจำวัน ความโดดเด่นของเขาคือบุคลิกที่ดูหรูหรา เช่นขับรถ Mercedes สีชมพู ทำให้เขาเนี่ยสะสมผู้ติดตามได้หลายแสนคนภายในเวลาไม่นาน จากนิสัยของเจ้าตัวที่กล้าท้าชน และผู้ชายที่ชอบทำตัวจริตเหมือนผู้หญิง เช่นแฟชั่นต่างๆ รวมไปถึงการต่อเล็บของเขาอีกด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงแรกของเส้นทางครีเอเตอร์ ไอซี่เนี่ยต้องเผชิญกับการถูกแบนบัญชี TikTok หลายครั้ง เขาสูญเสียบัญชีแรกที่ผู้ติดตามราว หกแสน คน เนื่องจากถูกแบน ส่วนสาเหตุการถูกระงับไม่ได้ถูกเปิดเผยชัดเจน แต่คาดว่าเกิดจากการละเมิดแนวทางชุมชนของแพลตฟอร์ม จนเขาเนี่ยได้ออกมาทำคลิปบ่นใน YouTube ว่าเกลียด TikTok แค่ไหนกันเลยทีเดียว จากนั้นเขาก็ได้เริ่มสร้างบัญชีใหม่ และสามารถดึงดูดผู้ติดตามได้อย่างต่อเนื่อง โดยครั้งนี้เนี่ยก็คือบัญชีปัจจุบันที่เขาเนี่ยมียอด Follow มากกว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งตัวของ ไอซี่ก็เติบโตมาจากครอบครัวที่บทบาทในโซเชียลมีเดียเช่นกัน โดยแม่ของเขาก็เป็นที่รู้จักในชื่อ ไอซี่มัมและเคยปรากฏตัวในคลิปของเขาช่วงแรก ซึ่งแม่ของเขาเองก็มีการทำคอนเทนต์กับลูกชายลงบนช่อง TikTok ของตัวเองด้วย และหลายอันเนี่ยเป็นการพูดถึงว่าลูกชายชอบแต่งสาวแต่ไม่ได้เป็นเกย์หรือว่าที่ลูกไว้เล็บยาวต่อเล็บไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสักหน่อย ซึ่งก็รับกระแสตอบรับที่ดี เป็นแม่ที่ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็น การที่สมาชิกครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมทำให้แฟนๆรู้จักตัวตนของเขามากขึ้นสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นครีเอเตอร์ดาวรุ่งที่สร้างฐานแฟนคลับโดยคอนเทนต์ชีวิตประจำวันและบุคลิกอันโดดเด่น และด้วยความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไอซีจึงเป็นที่จับตามองจากทั้งแฟนคลับและผู้วิจารณ์ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงก็คือการอวดความร่ำรวยและไลฟ์สไตล์สุดฟุ้งเฟ้อของเขาในคลิปต่างๆ เช่นการทำคอนเทนต์สมมุติว่าถ้าผมมีแฟนจะเปย์อะไรให้บ้าง โดยใช้ prop เงินสดปลอมกองโต ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการสร้างภาพและส่งเสริมค่านิยมผิดๆในเรื่องของวัตถุ นอกจากนี้ด้วยความแปลกใหม่ของชายสาย feminine บวกกับความกล้าท้าชน เขายังเคยโปรโมทลิงก์เกมออนไลน์ ลักษณะบิงโกที่ผู้ติดตามบางส่วนตั้งข้อสงสัยว่าอาจเข้าข่ายหลอกลวง ทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเจอกับการวิจารณ์ด้านลบในโลกออนไลน์ อีกด้านหนึ่งบุคลิกของไอซี่ที่ดูเปรียบเสมือนชายหนุ่มสายแฟชั่น ซึ่งชื่นชอบการทำเล็บและแต่งตัวจัดจ้านกลับกลายเป็นที่ถกเถียงเรื่องของชีวิตส่วนตัว มีการคาดเดาเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศของเขาในหมู่ชาวเน็ต เนื่องจากเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้เป็นเกย์ทั้งที่มีลักษณะท่าทางหญิงๆในบางครั้ง ประเด็นนี้เนี่ยนำไปสู่การถกเถียงและการเสียดสีบนโซเชียล ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยออกมาทำคลิปตอบคำถามเรื่องนี้ และบอกว่าถึงเขาจะชอบแต่งแฟชั่นของผู้หญิง แต่ยังไงเนี่ยก็ยังชอบผู้หญิงอยู่นะ
Who, me? I'm not confused, baby. I'm open with the fact that I'm bisexual. It's just that I prefer women. You dig what I'm saying? And I like all women, so you wanna be my girlfriend, let me know.
ในช่วงเวลานั้นไอซี่เนี่ยได้คบหากับแฟนสาวที่ชื่อว่ามัว ซึ่งยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ทั้งหมด และเขาเองก็ซื้อรถเบนซ์ให้เธออีกด้วย มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาเคยทำไม่ดีกับเธอโดยการโยนเสื้อผ้าออกไปข้างนอก จนถูกวิจารณ์ แต่แม้จะเป็นแบบนั้นเขาก็ออกมาปฏิเสธ และบอกว่าที่เห็นนั้นคือเขาเนี่ยแค่จะรับคลิปเอาไว้ โดยตัวของโมเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไร ซึ่งหลังจากดราม่านั้นมันก็มีคนออกมาแฉเขาอีกว่า สมัยก่อนตัวของเขาเนี่ยเคยทำงานที่แมคโดนัลล์แล้วก็โดนไล่ออก เพราะว่าตัวของเขาเมายาซาแนกจนทะเลาะวิวาท และถูกไล่ออกทันทีหลังจากวันนั้น โดยที่แม้แต่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังจำอะไรไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไป และยังมีเหตุการณ์ที่ว่าเขานั้นไปต่อเล็บแห่งหนึ่ง ซึ่งตกลงกันไว้ที่ สองร้อย ดอลลาร์ แต่พอทำให้เสร็จแล้วเขากลับให้เช็คที่ไม่สามารถขึ้นเงินได้จริง และบอกว่าตอนนั้นเจ้าของร้านเนี่ยยังแค่เรียนอยู่ที่ทำไปเพื่อช่วยเธอโปรโมทร้านนะ ซึ่งทำให้หลายคนมองว่าเขาไม่ได้รวยจริงอย่างที่อวดอ้างเอาไว้ จึงทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยเริ่มไม่ดีขึ้นเรื่อยๆ จากหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งการหลอกลวงและพฤติกรรมที่รุนแรงต่างๆ ทว่าจุดพีคที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต และชื่อเสียงของไอซี่ก็เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง เมื่อเขาเนี่ยได้ก่อคดีอาชญากรรมที่เป็นข่าวใหญ่โตในฟลอริดาเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ไอซี่ที่ตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี ขับรถ Mercedes-Benz G-Class สีชมพูของเขาอย่างหวาดเสียว และจอดขวางทางการจราจรบนถนน จนมีรถคันอื่นบีบแตร และผู้โดยสารสองคนบนรถก็ลงมาเตือนให้เขาเนี่ยขยับรถไปซะไอซี่เนี่ยกลับแสดงความไม่พอใจ และขับตามรถคู่กรณีไปในลานจอดรถ จนเกิดการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนระหว่างนั้น เขาได้หยิบปืนออกมาจากเก๊ะหน้ารถ และขู่ผู้ที่มาตักเตือนเขาตามรายงานของตำรวจ และพยานที่เห็นเหตุการณ์ สถานการณ์เนี่ยมันก็บานปลายเมื่อไอซี่ใช้อาวุธปืนในมือฟาดเข้าที่ศีรษะของหนึ่งในสองคนนั้นจากด้านหลัง เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตกใจกับผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ และมีการโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เกี่ยวกับชายขับรถหรูไม่มีเสื้อไม่มีรองเท้าอาละวาดในละแวกนั้น หลังทำร้ายคู่กรณีไอซี่ได้รีบขับรถหนีออกจากที่จอดทันที แต่พยานสามารถจดจำเลขทะเบียนของรถได้ และแจ้งให้ตำรวจทราบ เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามไปจนพบตัวของเขาบริเวณใกล้ที่พักจากรายงานระบุว่าเมื่อเผชิญหน้ากับตำรวจไอซี่เนี่ยขัดขืนการจับกุมและมีท่าทีแข็งกร้าว เขาไม่ให้ความร่วมมือ แถมยังใช้เท้าถีบเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเข้าที่ต้นขาระหว่างการชุลมุน มีการกล่าวได้ว่าเขาแสดงกิริยาท่าทางด่าทอตำรวจด้วยคำหยาบคายหลายครั้งในระหว่างการถูกควบคุมตัว รวมถึงเกิดวลีเด็ดที่ทำให้เป็นไวรัลในตอนนั้น ที่เขาเนี่ยนั่งอยู่บนรถตำรวจแล้วบอกว่าพวกคุณเนี่ยไม่รู้จักฉันหรือยังไง ฉันมีคนติดตามมากมายเลยนะเว้ย ใครๆเนี่ยก็รู้จักฉันกันทั้งนั้น ซึ่งทำให้หลายคนอดที่จะขำมันไม่ได้
Independent witnesses.
Fuck I am. I have millions of followers.
So,
People make that all the fucking time.
I mean, not everybody knows who you are.
It doesn't matter. I have fifty-eight million followers, baby girl. Everybody who's been on TikTok or Instagram has seen who I am.
You can't assume that everybody knows who you are, so.
I don't assume that everybody knows who I am. I said a lot of people know who I am.
I believe you, and I never said that.
Okay, so then why were you saying all that?
I said you don't know that this guy knows who you are.
Oh, he sure did.
Oh, did he say something?
Trust me, when somebody swerving into my lane, brake checking me, wanting me to stop, wanting me to race my car, coming out the car, I know that's a fan.
ใดๆก็ตามพฤติกรรมก้าวร้าวนี้นำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาหนักหลายกระทง ได้แก่การทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธรุนแรงสองกระทง ทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธร้ายแรงจนเกิดอันตรายหนึ่ง ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่พนักงานอีกหนึ่ง และขัดขวางการจับกุมอีกหนึ่ง เรียกได้ว่าโดนกันอ่วมเลยทีเดียว หลังถูกจับในคืนวันนั้น ไอซี่ถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจ และขึ้นศาลอย่างรวดเร็วในวันรุ่งขึ้น เพื่อพิจารณาการให้ประกันตัว ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวออกไปได้ในวันถัดไป โดยมีการวางวงเงินประกันตามที่ศาลกำหนด และมีการกำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวบางประการ เช่นการใส่กำไลข้อเท้า การปล่อยตัวครั้งนี้ทำให้เขากลับมาอยู่ในโลกภายนอกได้ แต่เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นก็ได้กลายเป็นข่าวไปทั่วนำมาซึ่งกระแสวิจารณ์และจับตามองการเคลื่อนไหวของเขาอย่างใกล้ชิด และชื่อเสียงของเขาที่สั่งสมมานานก็พังทลายลงไปด้วยในเหตุการณ์นี้หลังจากได้รับการประกันตัวออกมา ไอซี่ก็เริ่มการเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดียทันที อีกทั้งเนี่ยเขายังมีท่าทีภูมิใจมากกับประโยคที่เป็นไวรัลของตัวเอง ตอนที่สื่อมาให้สัมภาษณ์เขา และทำให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้แต่งงานกับแฟนสาวแล้ว
Police and told them that this whole altercation happened.
Okay.
So when they pulled up and were were holding assault rifles at me at gunpoint, I said, "Don't you know who I am?
Right. Yeah. <laughs> You,
Like, he's the one who called them.
<laughs> Don't you know who I am?"
right. I was like, you now you know people get a
Yeah.
อีกด้านหนึ่งเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตนเองเอาไว้ เขาโพสต์คลิปและข้อความหลายครั้ง รวมถึงไปออกรายการพอดแคสต์เพื่อชี้แจงเหตุการณ์ตามมุมมองของตัวเอง โดยกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกคุกคาม และตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ดังกล่าว แทนที่จะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุรุนแรงตามที่ข่าวนำเสนอ ไอซี่อ้างในคลิปหนึ่งว่าคู่กรณีสองคนได้ขับรถตามรังควานและพยายามจะทำร้ายเขาก่อน นอกจากนี้เนี่ยเขายังยืนยันว่าตัวเองเพียงแค่โชว์ปืนออกมาเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น และไม่ได้เล็งปืนใส่ใครรวมถึงปฏิเสธว่าไม่ทำร้ายร่างกาย ขณะเดียวกันเขาก็กล่าวหาว่าตำรวจใช้กำลังเกินกว่าเหตุในการจับกุมเขา โดยอ้างว่าถูกตำรวจซุ่มโจมตีที่บ้าน และทำรุนแรงทั้งที่เขายอมทำตามคำสั่งทุกอย่าง ซึ่งภายหลังเนี่ยวิดีโอจากกล้องติดตำรวจที่ถูกเผยแพร่ในปีต่อมาชี้ให้เห็นว่าคำกล่าวอ้างของเขานั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งนั่นก็คือคลิปที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองล่ะครับ หลังจากใช้ชีวิตนอกรั้วคุกมาราวหนึ่งปีภายใต้เงื่อนไขการประกันตัว ในที่สุดเสรีภาพของไอซ์ก็สิ้นสุดลงในกลางปี สองพั พันยี่สิบสาม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเขาถูกจับกุมอีกครั้ง เนื่องจากละเมิดเงื่อนไขการประกันตัว และมีหมายจับเพิ่มเติมออกมาจากศาล ซึ่งศาลเนี่ยก็ได้มีการไต่สวนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม และไอซี่ถูกนำตัวมาขึ้นศาล และผู้พิพากษามีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัว ส่งผลให้เขาเนี่ยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันที เพื่อรอการพิจารณาคดีต่อไป สื่อท้องถิ่นอย่าง เอ็น บี ซี ซิก South Florida รายงานว่าระหว่างการพิจารณาคดีการเพิกถอนประกัน อัยการได้ยื่นหลักฐานต่อศาลว่า หลังจากได้รับการปล่อยตัวในปี สองพันยี่สิบสอง ไอซี่ได้กระทำการบางอย่างที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขการประกัน เขาเนี่ยพยายามติดต่อและข่มขู่พยานผู้เสียหายในคดีเดิม เมื่อศาลพิจารณาแล้วจึงเห็นควรไม่ให้เขาอยู่ข้างนอก ระหว่างการรอไต่สวนต่อไป ไอซี่เนี่ยจึงได้กลับไปนอนคุกตั้งแต่ในปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา และไม่ได้รับสิทธิประกันตัวอีกต่อไป เขาต้องใช้ชีวิตในเรือนจำ ซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าไปนอนในซังเต ตลอดช่วงการดำเนินคดีที่เหลืออยู่อีกด้วย โดยก่อนจะถูกคุมขัง ไอซี่เนี่ยยังคงใช้งาน TikTok อย่างต่อเนื่อง และรับรู้ชะตากรรมของตัวเองมาพอสมควร ดังที่มีคลิปหนึ่งที่เขาลงว่าหน้าแก่ในคุกที่เขาโพสต์ไว้ล่วงหน้าเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ในช่วงสัปดาห์ก่อนถูกจับกุม เขายังโพสต์คลิปอีกชิ้นที่มีใจความว่าผมคงต้องเข้าอยู่ในคุกจริงๆแล้วสินะ เพื่อบอกลาแฟนๆเป็นนัยๆโดยตรง แสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวทราบดีว่าคงหลีกเลี่ยงการติดคุกไม่ได้ต่อไป ช่วงเวลานั้นบัญชี TikTok ของเขาก็มีผู้ติดตามราว หนึ่งจุดสาม ล้านคน ซึ่งหลายคนก็แสดงความเห็นส่งท้ายทั้งในเชิงให้กำลังใจและซ้ำเติม บางคนก็บอกว่าถึงเวลาแล้วสินะที่มึงต้องชดใช้กรรมแล้วหลังจากความล่าช้าและการเลื่อนนัดศาลหลายครั้ง ในที่สุดคดีของไอซี่ก็ได้เข้าสู่การพิจารณาคดีในชั้นศาลในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงาน เขาปรากฏตัวต่อศาลและตอนแรกเนี่ยยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อย่างไรก็ดีหลักฐานจากคลิปวิดีโอกล้องตำรวจ รวมถึงคำให้การของพยานแน่นหนามาก ทำให้อัยการมีความมั่นใจในการดำเนินคดีต่อไป อีกทั้งยังมีการเปิดเผยบทสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างที่ไอซี่ถูกขังระหว่างรอการพิจารณา ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ในสายโทรศัพท์เหล่านั้น ไอซี่ได้พูดจาดูหมิ่นทั้งอัยการและผู้พิพากษาอย่างหยาบคาย เขาเรียกอัยการหญิงคนนี้ว่าใหญ่ตัวแสบผมหางม้า คำพูดเหล่านี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในศาลเพื่อลบล้างท่าทีสำนึกผิดที่เขาแสดงออกในชั้นขั้นพิจารณา และกลายเป็นผลเสียอย่างมากต่อเขา ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยศาลก็ได้คำสั่งพิพากษาให้คดีของไอซี่เนี่ยต้องจำคุก ห้า ปี ตามข้อหาทำร้ายร่างกายและทำร้ายเจ้าที่พนักงาน พร้อมโทษเพิ่มเติมคือกักบริเวณที่บ้าน หนึ่ง ปี และควบคุมความประพฤติอีก สี่ ปี หลังพ้นโทษ รวมทั้งค่าปรับอีก สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และสุดท้ายผู้พิพากษาเนี่ยจึงให้ความเห็นไว้ว่าการจองจำเท่านั้นที่ทำให้เขาได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ได้ และจึงพิพากษาตามนั้นเป็นการปิดฉากตัวของไอซี่ อีกหนึ่งตำนานที่รอการกลับมาหลังจากออกจากคุก โดยที่มีภรรยาของเขาเป็นคนรอคอย และแม่ของเขาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เรื่องราวของไอซี่สอนให้เห็นว่าชื่อเสียงในโซเชียลเนี่ยมันไม่สามารถปกป้องใครจากกฎหมายหรือความผิดที่ตัวเองก่อไว้ได้ จากหนุ่มเฟมินีที่ผู้ติดตามนับล้าน กลายเป็นนักโทษที่ต้องชดใช้กรรมอยู่หลังลูกกรง เส้นทางของเขาคือคำเตือนสำหรับครีเอเตอร์ทุกคนว่าอย่าหลงไปกับชื่อเสียงและเงินทองจนลืมว่าโลกจริงก็มีกฎเกณฑ์ที่ทุกคนต้องเคารพอยู่นั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และคลิปต่อไปของช่อง Take a Zeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้ แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ